ล่าสุดนะครับผมในวันนี้นะทางนักข่าวเนี่ยได้มีการ สัมภาษณ์นะครับของท่านเสรีพิศุทธ์นะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะในหลังจากที่มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีเนี่ยของพรรคเสรีรวมไทยนะครับ ถึงทิศทางนะครับการโหวตของนายกรัฐมนตรีนะครับคนที่ 30 ของเมืองไทยนะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยคือคุณพิธาเนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกนะครับ แล้วก็เสียงไม่ถึงในสภานะฮะ ก็ต้องถูกจับตามองนะทุกคนว่าในครั้งที่2เนี่ย จะทำยังไงต่อไป เพราะว่าท่าน เสรีพิศุทธ์เนี่ยก็เป็น1ใน8พรรคร่วมรัฐบาลนะครับ ก็พอหลังจากที่ท่านสัมภาษณ์ไปแล้วเนี่ยก็ เชื่อว่าด้อมส้มไม่ค่อยพอใจแน่นอนนะสำหรับคำสัมภาษณ์ของท่านนะครับ ซึ่ง ท่านเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าในการโหวตครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะมีสมาชิกวุฒิสภานะครับหรือสวเนี่ยลงคะแนนเพียง 13 คนนะครับ ซึ่งยังขาดอยู่อีก 52 เสียง ส่วนสวที่เคยรับปากว่าจะลงคะแนนให้เนี่ยกลับงดออกเสียง